เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2495 ประชาชนชาวไทยต่างปลาบปลื้มยินดีต่อการพระราชสมภพของเจ้าชายพระองค์น้อย ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถยิ่งนัก และต่างชื่นชมสรรเสริญเมื่อทรงเจริญพระชนมพรรษา เพียบพร้อมไปด้วยพระราชจริยวัตรอันสง่างาม ทรงปฏิบัติภารกิจด้วยความมุ่งมั่น อุตสาหะ เปี่ยมล้นไปด้วยพระปรีชาสามารถและพระราชอัจฉริยภาพ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มีพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพสกนิกรชาวไทย และได้พระราชทานความรู้ความเชี่ยวชาญเหล่านั้น แก่ทหารทั้งสามเหล่าทัพ ด้านการสืบสานงานอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ทรงตระหนักถึงปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงก่อให้เกิดโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดยโสธร และทรงนำพระปรีชาสามารถด้านการบิน โดยนำรายได้จากเที่ยวบินพิเศษมหากุศลสายใยรักแห่งครอบครัว มาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเป็นต้น จนถึงวันนี้เป็นวันที่เวียนมาบรรจบครบ 60 พรรษา พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจคุณูปการ เพื่อประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์ อย่างความปลาบปลื้มใจยิ่งนัก กองทัพบกรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ในวันนี้จึงจัดพิธีถวายราชสักการะและถวายพระพร ณ กองบัญชาการกองทัพบก และหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกพร้อมกันทั่วประเทศ นอกจากนี้ได้จัดพิธีทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ร่วมกับประสบกนิกรชาวไทย และรับบริจาคโลหิตณโรงพยาบาลค่ายทหารทั่วประเทศ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 28 กรกฎาคม 2555 นี้ กองทัพบกขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะเจริญรอยตามเบื้องพยุคลบาท สานต่อพระราชปณิธาน มุ่งมั่นพัฒนาด้านการทหารและการศึกษาไทยให้ก้าวไกล ตลอดจนจะร่วมกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทรัพยากรดิน ให้คงความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืน ตลอดจนเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้เกิดแก่ประชาชนชาวไทย เพื่อประโยชน์สุขอย่างยั่งยืนสืบไป